สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคน ซึ่งผมก็กลับมาที่บ้านยายปอบแล้วก็ผมกลับมาคนเดียววันนี้ทุกคนเพราะว่าเล็กไปทำธุระต่างจังหวัดทุกคนนะไปในเมืองนะผมเลยมาคนเดียวทุกคน ซึ่งผมกลับมาบ้านยายปอบจะกลับมาดูยายปอบว่าที่ผมเจอเมื่อวานอะยายปอบดีขึ้นหรือยังทุกคน ว่าผมโดนเห็นยายปอบอะโดนไอ้สมิงพระมันจับกดน้ำทุกคนนะจับหูกดน้ำแล้วผมอะไปเจอทันนะแล้วก็เข้าไปไล่ไอ้สมิงพระไปแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาอีกหรือเปล่าผมก็เบื้องต้นอะ <coughs> เอาให้เล็กอะเอานะพวกยามาให้ผมรักษายายปอบเมื่อวานนะแต่ผมไม่ถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ดูก็กลับมาดูยายปอบว่ายังอยู่หรือเปล่าหรือว่าไปหากินอยู่หรือเปล่าทุกคนเพราะว่าที่ผมรอเฝ้าแกเมื่อวานนะแกแบบเริ่มแบบเริ่มฟื้นมานะทุกคนนะแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังมีอาการแบบว่าแปลกๆอยู่ทุกคนโอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีนะแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook ให้ผมทีนะครับผมขอบคุณมากครับทุกคนไปไปดูยายปอบกันนะฮะครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็เดินมาถึงบริเวณหน้าบ้านยายปอบเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะก็ตอนนี้ผมยังไม่เจออะไรในบ้านยายปอบนะยังไม่เจอใครอยู่นะยายปอบก็ไม่อยู่แต่ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ารอบๆบ้านจะมีใครอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวอันดับแรกผมขอไหว้ศาลก่อนนะเพราะผมไหว้ศาลผมภาวนาให้แบบยายปอบอย่าเป็นไรไปทุกคนนะภาวนาทุกครั้งอย่าให้ยายปอบได้เจออะไรเลยยายปอบแบบอยู่แบบสันติโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปขอดูรอบๆบ้านยายปอบก่อนว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่าเพราะว่าผมมาคนเดียวก็ไม่กล้าจะไปไกลหรือว่าไปลึกมากเกินไปนะผมก็เตรียมเชือกอาคมมาเผื่อนะทุกคนป้องกันตัวเองเพราะว่าผมจะเน้นมาตอนกลางวันมากกว่ากลางคืนผมไม่อยากมาทุกคนมันเสี่ยงอันตรายมากเกินไปมันไม่คุ้มกับชีวิตผมนะซึ่งผมอยากช่วยยายปอบแต่ผมก็ต้องดูว่าผมอะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนช่วยเท่าที่ช่วยได้ทุกคนผมจะไม่ฝืนให้ตัวเองแบบอันตรายนะทุกคนมันจะไม่คุ้มกันเพราะว่าผมต้องมีน้องต้นไม้ต้องดูแลทุกคนนะแล้วผมก็พกนิลของคนป่ามาติดตัวนะซึ่งพี่ๆบางคนเห็นบอกว่าคอมเมนต์มาให้เอานิลไปคืนคนป่าแต่ผมก็คิดลังเลอยู่อยากจะเอาไปคืนเหมือนกันเพราะว่าผมก็เป็นห่วงเขานะกลัวเขาจะเป็นอันตรายนะเดี๋ยวถ้าผมไปมีโอกาสไปที่ถ้ำอีกผมจะลองถามคนป่าดูว่าต้องการเม็ดนิลคืนไหมหรือว่ายังไงผมก็ใจรู้ว่าถ้าเขาไม่เอาคืนผมเก็บไว้กับตัวเหมือนเดิมเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันกับน้องต้นไม้ทุกคนนะตอนนี้ยังไม่เจอใครทุกคนซึ่งวันนี้เล็กไม่อยู่นะทุกคนนะเล็กก็เหมือนไปขับ เอนดูโร ขับวิบากที่เขาไปกับเพื่อนๆที่ต่างจังหวัดทุกคนนะไปอีกที่หนึ่งเขาผมไม่อยู่คนเดียวทุกคนทุกคนมันเสียงมอไซค์กล้องมันจะเข่าวะทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็รอบๆบ้านยังไม่เจออะไรนะทุกคนนะ เฮ้ยทุกคนผมเพิ่งสังเกตว่ามีกล้วยสีม่วงทุกคนเป็นกล้วยป่าทุกคนเจอไหม เป็นลูกสีม่วงๆจะดำก็ไม่ดำนะเป็นลูกผลสีม่วงๆนะทุกคน ทุกคนผมขอ จะเข้าไปดูข้างในฝั่งนี้ทุกคนที่เป็นสุสาน ที่ปอบไปนั่งทำพิธีนะ แล้วที่เป็นพวกลำธาร ในบ้านก็ไม่เจอร่องรอยอะไรทุกคนนะมีแต่คราบ เลือด เก่าๆที่เคยมีนะ เป็นพวกคราบยาทุกคน เห็นพี่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า ให้มาทำ กำแพงบ้านให้ยายปอบแต่ผมก็ยังคิดอยู่นะเพราะว่าบ้านที่ยายปอบอยู่ ยังไม่รู้เป็นของใครกันแน่ทุกคนกลัวเรามาทำปุ๊บจะมีปัญหาตามมานะทุกคนนะเราเลยไม่กล้าอยากทำตอนนี้ทุกคนเพื่อความชัวร์ก่อนรอดูไปก่อนว่าหลังนี้จะมีเจ้าของเก่ามายึดคืนหรือว่าจะมีใครมา เอาคืนไหมเราก็ไม่กล้าทำสุ่มสี่สุ่มห้านะพี่ แล้วก็วันก่อนนี้ผมไป เยี่ยมลุงผีโพงมาพี่ผมก็จะมาเล่าให้พี่ฟังว่าลุงผีโพงก็เหมือนแกขอเราช่วยนะ ช่วยแล้วแกแบบว่ากลับมาปกติได้ไหมแบบว่ามีวิธีไหนบ้างแกกลับมาเป็น มนุษย์ปกติเหมือนคนเราทั่วไปทุกคนหมายความว่า ไม่ต้องกินพวกของดิบของสดทุกคนนะ ซึ่งผมก็ปรึกษากับท่านฤาษีผมบอกว่า ผมแนะนำลุงผีโพงว่าไปหาฤาษีด้วยกันไหมไปเข้าป่า เสียงอะไรตกใส่หลังคา ผมถามแกว่าไปหาฤาษีในป่าด้วยกันไหม แกบอกว่าแกไม่อยากไปแกไม่กล้าไปทุกคนแกมีความกลัวอยู่นะไม่กล้าออกมาทุกคน ผมก็ไม่รู้จะทำไงต่อทุกคนได้แต่รอ รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะทุกคนนะ ตอนนี้ ข้างในนี้เยี่ยมมากนะได้ยินเสียงลมพัด ลมพัดดังมากเลยทุกคนลั่นป่าเลย ระวังนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นที่ต่ำที่สูงระวังมากนะเพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามันแอบตรงไหนหรือเปล่าถ้าเป็นพวกสมิงพระนะ คุณมันจะแอบตามต้นไม้ทุกคนนะก็ต้องคอยดูที่สูงที่ต่ำทุกทุกจุดนะทุกซอกทุกมุม อย่าประมาทนะทุกคนนะ ซึ่งผมต้องเน้นมากลางวันเพราะว่า มันดู ปลอดภัยกว่าแต่ก็ไม่ใช่ปลอดภัยทุกอย่างปลอดภัยแค่ปลอดภัยกว่าเล็กน้อย แต่ก็ดีกว่ากลางคืนนะทุกคนนะยิ่งผมมาคนเดียวต้อง ระวังเป็นพิเศษนะทุกคน ช่วงนี้ต้นไม้ก็ พักผ่อนไปก่อนนะครับก็ช่วยงานที่บ้าน เล็กน้อยก็พักผ่อนอยู่นะทำต้นไม้ผม เฮ้ย ไอ้ป๊อบ ยายปอบ เฮ้ย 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 ยายปอบ ว่า ทุกคนตอนนี้ผมไม่เจอนะไม่ยินเสียงเลยปอบทุกคนนะ แล้วเมื่อวานผมเจอทุกคน ตรงที่ยายปอบโดนทำร้ายนะทุกคนนะตรงที่โดนสมิงพระจับ กดหัวนะทุกคนนะ กดหัวลงน้ำอะตรงจุดนั้นทุกคน ใช่ปะ ตรงนี้มันโขดหินแล้วก็มีน้ำไหลนะ เป็นจุดที่ยายปอบโดนทำร้ายทุกคนนะ โอเคทุกคนขอ เดินหายายปอบอีกสักแป๊บนึงนะทุกคนถ้าไม่เจอผมก็ต้องกลับทุกคนนะ อยากรู้ว่าแกเป็นไงบ้างทุกคนซึ่งเมื่อก่อนผมกลับไปแกก็เริ่มแบบว่าฟื้นตัวได้ทุกคนแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เฉยๆทุกคน ผมก็มีคุยกับท่านฤาษีนะว่า ช่วยไอ้ปอบทีบอกว่าเขารู้แล้วว่าไอ้ปอบเป็นอะไรเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเขาจะมาช่วยแต่ว่าไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ เฮ้ย เออเฮ้ย เฮ้ย เออเฮ้ย โอ้ยกระรอกตัวใหญ่มากทุกคนเมื่อกี้ เราวิ่งผ่านว่าคนจะไหมห่างฟูมากเลย ไม่พี่เจอไหม กระรอกพี่กระรอกตัวใหญ่มากห่างคือฟูเลยทุกคน โอ้ ผมเป็นคนที่ชอบสัตว์ป่ามากนะถ้าเจอคือถ้าเจอคนทำร้ายสัตว์ป่าหรือว่ามียิงสัตว์ป่าผมแบบ รับไม่ได้ทุกคนสงสารเขามากนะเขาใช้ชีวิตของเขาแบบดีๆแต่ไปยิงเขาไปทำร้ายให้เขาแบบเจ็บตัวนะทุกคนนะ บางทีบางคนยิงแล้วแบบ มันมาเจ็บหนีสุดท้ายมันก็ตายนะ เพราะว่ามันทนพิษบาดแผลไม่ไหวทุกคน ข้ามดูฝั่งนู้นทุกคนนะ ที่ผมเคยเคยเจอยายปอบอะ นั่งบนตรงหลังหิน มันแกนั่งกลัวสักอย่างทุกคนตอนที่ผมเคยเจอแกนะ เฮ้ย ระวังระวังทุกคนนะซึ่งตรงนี้มันอันตรายมาก แต่ว่าผมมากลางวันผมก็ค่อยอุ่นใจนะเพราะว่า กลางวันมันรู้สึกว่าปลอดภัยมากกว่ากลางคืนนะ มีเชือกอาคมมามีนินของคนป่ามาก็ รู้สึกสบายใจขึ้นไปอีกนะทุกคน ผมเคยเจอยายปอบนั่งอย่างนี้ทุกคน หลังเห็นนี้แต่ว่านี่ไม่เจอยายปอบนะ ไม่รู้ว่าแกไปไหนทุกคนตอนนี้ เฮ้ย ผมเคยบอกทุกครั้งนะเวลาผมเข้าป่าไผ่นี้ผมไม่ค่อยเข้าไปกล้าไปไกลนะเข้าไปคนเดียว ไม่กล้าเข้าไปไกลเท่าไหร่นะไม่กล้าเดินไปไกล ว่าป่าไผ่คือมันหลงง่ายมากทุกคนดูมันป่าว่า มันมันเหมือนกันทุกคนนะ รูปทรงมันคล้ายกันมากแล้วเดินไปไหนก็สามารถหลงได้ทุกคนนะ อาจจะหาทางกลับไม่เจอนะครับเข้าไปแล้วทุกคน โพรงหินนะ แกไปไหนของแกเฮ้ย เฮ้ยยายปอบ เฮ้ย เฮ้ย ยายปอบ เฮ้ย แกไปไหนของแกทุกคน โอ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คนนั้นท่านฤาษีป่ะนะ เฮ้ยทุกคนท่านฤาษีมาทางนี้ทุกคน เมื่อกี้ผมส่องแผนกล้องมาไม่เจอทุกคนนะ ผมแผนกล้องเข้ามาเมื่อกี้ผมไม่เจอพี่ๆเห็นใช่ไหม รอบแรกผมแผนฝั่งนู้นนะผมอยู่อย่างนี้ทุกคนเนี่ยตรงหลังไอ้ต้นไม้เขียวใช่ไหมผมแผนกล้องเข้ามาฝั่งนี้ทุกคน แต่ว่าไม่เจอท่านฤาษีนะ เฮ้ยให้ผมกลับมากลับมาค่ะกลับเจอทุกคน ผมกำลังจะกลับไปทุกคนนะเมื่อกี้ผมผมไม่เจอยายปอบ ทำไมท่านตั้งอย่างนี้ทุกคน เฮ้ย แต่ผมมารอบแรกเมื่อกี้ผมไม่เจอใช่ท่านหรือเปล่าผมขอเรียกก่อนนะ ท่านฤาษีครับ ท่านฤาษีครับ ทุกคน ท่านฤาษี เฮ้ยเขามาตอนไหนวะทุกคนผมมาแผนกล้องมารอบแรกผมไม่เจอแล้วเขา ผมมาอยู่ถิ่นของบ้านยายปอบเฮ้ยซึ่งเขาเคยบอกผมนะว่าเขาจะมาช่วยยายปอบ หรือว่าเขามาช่วยยายปอบจริงๆแล้วทุกคน ผมว่าใช่นะ ท่านฤาษีครับ แต่ว่าใช่นะทุกคนเขาหันหน้ามานะ แต่ตั้งกล้องไว้ก่อนนะขอเดินเข้าไปหาท่านดูนะทุกคน เป็นหมามุ้ยหรือเปล่าทุกคนนะ หมามุ้ยนะทุกคนใช่หมามุ้ยหรือเปล่ากลัวคันนะ
ครับเป็นไงบ้างครับ ท่านมานานหรือยังท่าน ท่านเห็นผมไหม อ๋อท่านบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าเป็นหรือเปล่าท่านคงไม่กล้าเรียกใช่ไหมแต่ท่านแบบว่าอยู่นี่แล้วแต่แรกใช่ไหมแล้วผมสายมาไม่เห็นท่านเลยท่าน ครับ ใช่ผม ส่งกล้องมาไม่เจอไม่เห็นท่านเลยอะท่านแบบวิชาอะไรครับอาจารย์กำลังออกกำลังกายอยู่ แล้วยังพ่อไปไหนท่าน อ๋อท่านบอกล้างอาคมหนีสมิงใช่ไหมแล้วไม่ได้ปอบใช่ไหมครับ แล้วคือท่านแบบบังตาไม่ให้เราหนีใช่ไหมยายปอบ ไม่ได้ปอบในบ้านเหรอครับท่านไม่ได้ไม่ได้พามาที่นี่ใช่ไหมคือแบบว่าให้บังตาใช่ไหม สองสามวันแล้วท่านกว่ายายปอบจะหาย แล้วท่านมาไงท่าน อ๋อท่านมาบอกว่ามีคนมาเอาท่านเองใช่ไหมครับ ท่านมานานหรือยัง แล้วท่านเจอสมิงไหมท่านครับเจอไหม เมื่อวานผมไปหาท่านนะไม่เจอท่านนะ เจอที่มีพระมันเจ็บตัวท่านจัดการมันเหรอ ท่านไล่ล่ามัน โอ้เมื่อวานไปหาท่านแต่ว่าผมเจอลิงใช่ไหมผมบอกว่ามันแกล้งมาว่ามันบอกว่าช่วยด้วยช่วยเขาบอกว่าไปดูเล็กเล็กก็ไปดูน้องชายผมอ่ะแล้วมันก็ โอ้โหเข้ามาทำร้ายแต่ว่ามันเจ็บตัวมันเจ็บแถวหน้าท้องสองวันเลือดออกมา นะ รู้สึกหนักใช่ไหมมีเช้านะ พ่อไปกลับตอนไหนผมก็จะถึงเลยปอบก่อนพ่อไปปอบก่อน อ๋อ ดูอาการยายปอบใช่ไหมตอนนี้คือยายปอบอยู่ไกลไหมอยู่หรือว่าอยู่ไม่ไกลมากแค่แค่แค่มองมองไม่เห็น ไม่บอกพ่อบอกไม่ได้ใช่ไหม บอกบอกผมได้ใช่ไหม ได้กินใช่ไหมเรา เดี๋ยวท่าน ถ้าผมมามาหายายปอบเจอยายปอบแบบเป็นอาการหนักเลยคิดว่า จะมาดูยายปอบหน่อยแต่ว่าเจอท่านมาช่วยผมก็สบายใจแล้วท่าน ผมขอลากลับก่อนนะครับ ท่านผมขอลากลับก่อนแล้วก็ เย็นหรือว่าวันวันวันเข้าไปดูยายปอบอีกครั้งหนึ่งนะครับดูอาการยายปอบน่าดีขึ้นใช่ไหมท่านจะเอาของจากอาคมยายปอบออก ท่านผมขอกลับก่อนนะท่านขอลาก่อนนะท่าน ขอบคุณมากครับท่าน เราท่านนั่งสมาธิขอถอยใช่ไหมครับ
โอเคทุกคน ซึ่งผมก็ ไปถามฤาษีมา เอ้า เฮ้ยทุกคน ท่านหายทุกคน เมื่อกี้นั่งอยู่นั้นทุกคนบนหินนั่นน่ะ ซึ่งผมก็ปิดกล้องเมื่อกี้ผมหันมาเมื่อกี้เอ้า ท่านไม่อยู่แล้วทุกคน เฮ้ย ท่านไปไหนทุกคน เขาบอกว่าผมว่าท่านจะพรางตัวไม่ให้เราเห็นหน้าไม่เห็นตัวแกทุกคน ท่านบอกว่าท่านบอกผมว่า เขาอะมาช่วยยายปอบทุกคนนะ ท่านมาช่วยยายปอบแล้วก็เหมือนว่า มาดูอาการยายปอบว่าเป็นไงบ้างที่หลังจากที่โดนสมิงเล่นงานแล้วก็โดนแบบว่าเหมือนทำของใส่หรือเปล่าท่านก็เลยมาเอาของอาคมออกจากตัวยายปอบนะทุกคนแล้วก็เออเหมือนจะมา ดูเอ่อรักษาให้ยายปอบดีขึ้น แล้วก็ทำให้ยายปอบไม่มีของจากสมิงนะทุกคนนะซึ่งตอนเนี้ยท่านพลางพลางเอ่อยายปอบไว้อยู่ไม่ให้เราเห็นทุกคนซึ่งท่านก็ไม่อยากให้เรารู้ว่าอยู่ไหนเพราะว่ากลัวสมิงจะจะได้กลิ่นหรือว่าจะเห็นรู้ว่ายายปอบอยู่ไหนปุ๊บจะเข้ามาทำร้ายต่อนะทุกคนท่านก็เลยปิดปกปิดไว้ก่อนนะให้ไม่บอกเราท่านบอกว่าอีกสองสามวันสมิงเอ้ยยายปอบจะดีขึ้นทุกคนอีกสองสามวันนะ ยายปอบดีขึ้นกลับมาเป็นปกติจะไม่โดนไม่โดนของอาคมนะทุกคนซึ่งท่านฤาษีกำลังจัดการ เอาของออกให้อยู่ แล้วท่านอ่ะบอกว่าเห็นผมมาตั้งแต่เข้ามาแล้วตั้งแต่เดินผ่านมารอบแรกแล้วตอนที่ผมแพนกล้องมารอบแรกอ่ะที่ไม่เจอท่านอ่ะท่านบอกท่านบังตัวอยู่ไม่ให้เราเห็นซึ่งเขาไม่แน่ใจว่าเป็นผมหรือเปล่าใช่ผมหรือเปล่าเขาถึงบังตัวไว้ไม่ให้ไม่ไม่ไม่ปรากฏตัวทุกคนนะ ผมก็แล้วกลับมาขากลับมากำลังกลับท่านก็เลยปรากฏตัวให้เห็นเพราะว่าท่านมั่นใจว่าเป็นผมนะทุกคนท่านก็เลยปรากฏตัวให้เห็นแล้วก็ผมก็เลยได้เข้าไปคุยกับท่านเมื่อกี้นะ แบบดีใจมากทุกคนที่อ่าท่านท่านฤาษีมาช่วยยายปอบมันดีใจมากเลยทุกคนมันแบบผมแบบ โล่งอกโล่งใจทุกคนที่เห็นท่านมาช่วยยายปอบจนได้ทุกคนนะซึ่งท่านก็มีพูดเกริ่นๆไว้ก่อนหน้านี้ที่ผมไปหาท่านอ่ะว่าจะมาช่วยยายปอบทุกคน โอเคพี่งั้นอย่างนี้ผมก็สบายใจขึ้นนะผมขอเดินทางกลับก่อนนะทุกพี่นะเพราะผม จะกลับไปดูดูแลน้องต้นไม้ต่อทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไว้กันวันพบกันคลิปหน้าพี่เดี๋ยวยังไงจะคอยอัปเดตอาการยายปอบให้พี่ได้รู้ทุกคนนะผมว่ายายปอบมันดีขึ้นแน่ๆเพราะว่าท่านฤาษีมาช่วยแล้วทุกคน ท่านฤาษีบอกว่าจะกลับประมาณมืดๆจะขอดูอาการยายปอบก่อน โอเคทุกคนงั้นเราพบกันคลิปหน้าทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะทุกคนขอบคุณมากครับ